ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 34 ระเบิด ระเบิด และระเบิด หลายวันต่อมาไปหยุนเฟยทุ่มเทฝึกปรืออย่างหนักเท่าที่มันจะทำได้ในระหว่างที่ปิดประตูฝึกตน มันเข้าสมาธิศึกษาวิธีการควบคุมจุดชีพจรพื้นฐานทั้งหลายเกือบตลอดเวลาและยามค่ำคืนก็ไม่ปล่อยเวลาโดยสูญเปล่าเช่นกันแทนที่จะนอนหลับมันกลับทุ่มเทเวลาเพิ่มพูนพลังวิญญาณ เนื่องเพราะไปหยุนเฟยใช้เวลาช่วงกลางวันศึกษาจุดชีพจรอยู่ตลอดเวลาจึงไม่มีเวลาที่จะเพิ่มพูนพลังวิญญาณได้กระนั้นมันกลับมีวิธีการเฉพาะที่จะเพิ่มพูนพลังวิญญาณโดยไม่ยากเย็น วิธีการนี้ก็คือการใช้กระบวนการอัปเกรดไอเทมยามนี้มันพักอยู่ในหมู่บ้านใกล้กับบ้านของหลี่เฉิงเฟิงจึงไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดอันตรายเมื่อมันหมดสติไป ดังนั้นมันจึงใช้กระบวนการอัปเกรดเพื่อสูบพลังวิญญาณออกจากร่างจนหมดสิ้นทุกคืนวันต่อมาเมื่อตื่นขึ้นพลังวิญญาณก็เพิ่มพูนขึ้นแล้ว ช่างสะดวกสบายนะ กระนั้นกลับมีปัญหาอยู่บ้างนั่นคือเพียงไม่กี่วันสิ่งของมากมายที่เก็บไว้ในแหวนช่องมิติกลับถูกใช้ไปแทบหมดสิ้นสิ่งของทั่วไปเกือบทั้งหมดก่อนจะอัปเกรดถึงระดับบวก10ล้วนถูกทำลายกลับกลายเป็นเศษผงโลหะกองพะเนินราวกับอยู่มานับปีไม่ถ้วนแล้ว ต่อมาไปหยุนเฟยไม่มีทางเลือกได้แต่เปลี่ยนวิธีการ ก่อนเข้านอนมันจะฝึกฝนเคล็ดควบร่างมาร่างกายศหรือไม่ก็เคล็ดวิญญาณเพื่อใช้พลังวิญญาณส่วนใหญ่ออกไปจากนั้นค่อยใช้กระบวนการอัปเกรดสู่พลังวิญญาณที่เหลือให้หมดสิ้น ด้วยเหตุนี้ทุกค่ำคืนมันจะกระโดดโลดเต้นราวคลุ้มคลั่งก่อนจะเข้านอนชาวบ้านที่ไม่ทราบเป็นความในคาดว่าเป็นเพราะมันมีพลังส่วนเกินมากไป แม้กระทั่งท่านป้าผู้หนึ่งยังหวังดีจะแนะนำสตรีแก่มันหวังว่าจะช่วยได้ ถึงกระนั้นผลลัพธ์ของการฝึกฝนอันหนักหน่วงก็คือเมื่อผ่านไป7วันไปหยุนเฟยสามารถควบคุมจุดชีพจรหลายจุดบนแขนทั้งสองข้างได้พอที่จะใช้พลังหมัดก้าวทบได้โดยไม่ต้องทรมานจากผลข้างเคียงมากนัก ในที่สุดมันก็บรรลุเป้าหมายแรกได้ขั้นต่อไปคือฝึกฝนจุดชีพจรบนขาทั้งสองข้างจากนั้นจึงเริ่มฝึกท่าเท้าเหยียบคลื่น พลังวิญญาณของไปหยุนเฟยเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอราววันละ20หน่วยยามนี้ผ่านไป12วันนับจากวันที่บรรลุด่านวีรชนวิญญาณ5วันแรกที่ใช้ไปกับการเดินทางจากเมืองลั่วซีมาที่หมู่บ้านมันเพียงใช้เคล็ดฝึกปรือวิญญาณเพื่อเพิ่มพูนพลังวิญญาณ หลังจากผ่านไปอีก7วันยามนี้พลังวิญญาณของมันมีราว 1,500 แต้มไปหยุนเฟยคาดว่าขอบเขตของระดับกลางด่านวีรชนวิญญาณสมควรอยู่ที่ 1,600 แต้ม หรืออีกในหนึ่งก็คืออีกไม่กี่วันไปหยุนเฟยจะบรรลุระดับกลางด่านวีรชนวิญญาณแล้ว สำหรับสิ่งของทั้งหลาย แม้ว่าโอกาสอัปเกรดสำเร็จจะมีเพียงน้อยนิดแต่หลังการอัปเกรดมากมายหลายครั้งมันก็ได้รับสิ่งของที่ผ่านการอัปเกรดระดับบวก10 ถึง 10 กว่าชิ้นเช่นดาบกระบี่และพลอง อาจบางทีเพราะได้แรงบันดาลใจจากไปหยุนเฟยหลี่เฉิงเฟิงจึงฝึกปรืออย่างเอาเป็นเอาตายเช่นกันมันถึงกับมีเวลาให้กับหลิงเอ๋อที่รักน้อยลงกระนั้นหลิงเอ๋อก็สมเป็นยอดภรรยาถึงกับไม่ปริปากบ่นแม้แต่คำเดียว นางกระทั่งยังมีทีท่าปลาบปลื้มยามที่มองดูสีหน้าเบิกบานของสามียามที่ฝึกฝีมือร่วมกับไปหยุนเฟย ก่อนที่ไปหยุนเฟยจะมาถึงหมู่บ้านไม่นานหลี่เฉิงเฟิงก็บรรลุด่านปัจเจกวิญญาณได้แล้วยามนี้มันฝึกปรือเคล็ดควบคุมกระดูกโลหิตและวิชาระลอกคลื่นที่เพิ่งได้รับมา ทั้งยังเพิ่มพูนพลังวิญญาณด้วยการฝึกปรือ ถึงอย่างนั้นเพียงผ่านไป2 วันแรกมันกลับทะลวงผ่านระดับกลางด่านปัจเจกวิญญาณได้แล้วพลังของมันนับว่าเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง แม้แต่ไปหยุนเฟยยังประหลาดใจหากหลี่เฉิงเฟิงมีทางลัดในการเพิ่มพูนพลังวิญญาณเช่นกระบวนการอัปเกรดเล่ายามบ่ายวันนี้ไปหยุนเฟยเข้าไปยังป่าในภูเขาหลังหมู่บ้านเพียงผู้เดียวเลือกสถานที่อันสันโดษนั่งขัดสมาธิ ยามนี้มันต้องการทำสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง อัปเกรดสิ่งของ อัปเกรดสิ่งของระดับบวก10ตลอดมาไปหยุนเฟยตัดสินใจให้ระดับบวก10เป็นขีดจำกัดสูงสุดที่จะอัปเกรด แต่ยามนี้มันมีสิ่งของบวก10ไม่น้อยจึงตัดสินใจอัปเกรดไปสู่ระดับที่สูงกว่าเพื่อที่จะศึกษาข้อมูลของกระบวนการอัปเกรดเพิ่มเติม อย่างไรเสียนี่ก็เป็นเพียงสิ่งของทั่วไปต่อให้ระเบิดสลายไปมันก็ไม่นำพา หลังจากสูดลมหายใจแผ่วเบาไปหยุนเฟยจึงพลิกข้อมือมีดสั้นก็ปรากฏอยู่ในมือ เริ่มจากมีดสั้นบวก9นี่เถอะ อัปเกรด อัปเกรดสำเร็จ ระดับไอเทม ธรรมดา ระดับการอัปเกรดบวก10ข้อมูลที่ปรากฏในความคิดสร้างความยินดีแก่ไปหยุนเฟยยิ่ง นับว่าโชคดีนักอัปเกรดคราแรกก็สำเร็จแล้วเช่นนั้นอัปเกรดต่อไปเถอะ อัปเกรด อัปเกรดล้มเหลว ไอเทมถูกทำลาย ได้เห็นมีดสั้นในมือกลับกลายเป็นเศษผงโลหะไปหยุนเฟยก็ผิดหวังอยู่บ้าง โธ่เอ๋ย อย่างที่คาดนับว่าสำเร็จไม่ง่ายจริงๆมันจึงหยิบมีดสั้นบวก10อีกเล่มออกมา อัปเกรด อัปเกรดล้มเหลว ไอเทมถูกทำลาย มันหยิบมีดสั้นบวก10ออกมาอีกเล่ม อัปเกรด อัปเกรดล้มเหลว อีกเล่ม อัปเกรด อัปเกรดล้มเหลว อัปเกรด อัปเกรดล้มเหลว ทุ่มเทให้หมดสิ้นเถอะ ครานี้ข้าต้องทำให้สำเร็จลองอัปเกรดเข็มเงินวิญญาณน้ำแข็งนี้เถอะ อัปเกรด ผ่านไปราวหนึ่งก้านธูปปรากฏผงโลหะกองใหญ่อยู่เบื้องหน้าไปหยุนเฟยมันกัดฟันกรอดขณะมองดูดาบยาวสามเชี้ยในมือด้วยสีหน้าขุ่นแค้น ระดับไอเทม ธรรมดา ระดับการอัปเกรดบวก11พลังโจมตี31พลังโจมตีเพิ่มเติม56ผลเพิ่มเติมสำหรับบวก10เมื่อจู่โจมมีโอกาส 3% ที่จะกระแทกศัตรูถอยหลัง สิ่งจำเป็นในการอัปเกรดแต้มวิญญาณ30แต้ม ดาบใหญ่เล่มนี้จะเป็นสิ่งใดหากไม่ใช่ดาบที่มันใช้ต่อสู้กับหัวหน้าหอจงรอยบิ่นยังคงอยู่บนคมดาบอีกทั้งตัวดาบยังปรากฏรูที่ถูกหนามทานน้ำแข็งทะลวงผ่าน หลังจากจับจ้องดาบใหญ่อยู่เนิ่นนานในที่สุดไปหยุนเฟยอดไม่ได้ต้องยืนขึ้นอย่างขุ่นแค้นมันโยนดาบลงพื้นอย่างดุดันและตะโกนด่าทอ มารดาเจ้าเถอะ ข้าทำอันใดผิด สิ่งของธรรมดาระดับบวก10ทั้ง5ชิ้นและกระทั่งเข็มเงินวิญญาณน้ำแข็งทั้งสองเล่มล้วนถูกทำลาย นั่นเป็นวัตถุวิญญาณ นั่นเป็นถึงวัตถุวิญญาณเชียวนะบัดซบ ทั้งสองเล่มล้วนถูกทำลาย แต่ที่อัปเกรดสำเร็จกลับมีเพียงดาบผุพังเล่มหนึ่ง บัดซบ บัดซบ ยิ่งครุ่นคิดไปหยุนเฟยก็ยิ่งพลุ่งพล่านดันเดือดมันยกดาบขึ้นและคำรามเสียงต่ำ อัปเกรด อัปเกรดล้มเหลว ไอเทมถูกทำลาย ดาบเล่มใหญ่กลับกลายเป็นผงโลหะล่องลอยลงสู่พื้นทิ้งไว้เพียงมือที่ว่างเปล่า สีหน้าไปหยุนเฟยแข็งค้างไปชั่วครู่จากนั้นกลายเป็นบิดเบี้ยวปั้นยากดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยสายเลือดมันสะบัดข้อมือหนามทานน้ำแข็งก็ปรากฏในมือ ค่า เนื่องเพราะมันบีบหนามทานน้ำแข็งเอาไว้แน่นมือจึงขาวซีดปรากฏเส้นเลือดดำปูดขึ้นทั้งร่างมันสั่นระริกไม่หยุด สีหน้าไปหยุนเฟยแปรเปลี่ยนกลับกลาย หลังจากพลุ่งพล่านราวชั่วน้ำเดือดในที่สุดก็ระงับสติอารมณ์ลงได้มันทรุดนั่งลงกับพื้นอีกคราอย่างหดหู่เก็บหนามทานน้ำแข็งเอาไว้แล้วมองไปยังกองเศษผงโลหะตรงหน้าอย่างซึมเศร้า ผ่านไปเนิ่นนานราวกับนึกบางอย่างออกไปหยุนเฟยพลิกข้อมือก็ปรากฏของสิ่งหนึ่งในมือ สิ่งนี้มีเหลี่ยมมุมสีแดงน่าหลงไหลและเย็นเฉียบ จะเป็นสิ่งใดหากไม่ใช่ก้อนอิฐเล่า ไปหยุนเฟยมีความรู้สึกอันพิเศษพิสดารต่อก้อนอิฐทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพียงเพราะมันอัปเกรดก้อนอิฐเป็นระดับบวก10โดยไม่ตั้งใจ จากนั้นจึงจู่โจมหมาป่าวิบัติได้โดยกระทันหันและฆ่ามันเพื่อเอาชีวิตรอด ดังนั้นแล้วจึงเก็บก้อนอิฐไว้ในแหวนช่องมิตอมาตลอด แม้จะไม่ใช่อิฐก้อนนั้นแต่ก็นับเป็นสิ่งที่ 5ไปหยุนเฟยหัวเราะเย้ยหยันตนเองสั่นศีรษะเล็กน้อยแล้วคิดในใจ อัปเกรด อัปเกรดสำเร็จ สีหน้าไปหยุนเฟยแข็งทื่อ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจกับความสำเร็จครานี้มากนัก มันคิดในใจอีกคราด้วยท่าทีท้อแท้ อัปเกรด อัปเกรดสำเร็จ ค่ะ อัปเกรดอีกครา สีหน้าไปหยุนเฟยแปรเปลี่ยนไปมันคำรามราวคลุ้มคลั่ง อัปเกรดสำเร็จ หลังจากนิ่งงันไปชั่วครู่ไปหยุนเฟยก็ทำเช่นเดียวกับเมื่อครู่มันยืนขึ้นอย่างขุ่นแค้นขว้างก้อนอิฐลงพื้นอย่างดุดันกระทืบเท้าตะโกนด่าทอ มารดาเจ้าเถอะ เจ้าล้อข้าเล่นหรือไร สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ